สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้คลิปนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ คือไทยถึงว่าสาวมาให้เบิ่งแท้แม่ลูกก็คือว่าไทยไม่เบิ่งแน่พันธิวะเอาครับ มาเบิ่งเลยครับบ้านนี้งัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ สมให้พร้อมเด้อ ได้การครับผมสมไว้แล้วเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้สมสติงเล่จังเบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันเนาะครับเนาะ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น ย่างไปใส่ละสาวสำน้อยนะ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีครับผม เนื้อหนังย่นย่อนดี เบิดเท่านั้นครับทางย่นทางย่อน นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย นี่แหละครับตัวลูกเพิ่นเบิ่งจะจะเบิ่งจะชัด ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีส่งลูกดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เบิ่งนะครับ ความดื้อก็ตามสไตล์งัวหน่อยเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเบิ่งกันเลยครับ แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดได้ครับเด้อบ่มีสีอื่นเจือปนเนาะครับเนาะ ในด้านการเป็นลำปีนี่บ่มีครับผม ปอดปอดเนาะครับเนาะปอดปอดจากโรคลำปีครับผม สำหรับ FC สำหรับแฟนครับที่มองหางัว ปอดปอดจากลำปีเนาะครับเนาะได้การแม่ลูกคมนี่ได้การนะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นก็สมไว้เนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงครับนี่ครับแม่ลูกคมนี่นะครับเด้อ เพิ่งได้ลูกแรกครับผม ความสูงแม่เพิ่นก็สิอยู่ระดับที่ว่า104นี่คู่ขี้เนาะครับเนาะ บวกลบนิดน้อยนะครับผมถ้าบวกก็บวกบ่หลายเนาะครับเนาะลบก็ลบบ่หลายครับนี่ แม่ลูกคมนี่ตัวแม่เพิ่นนี่ แดงปอดๆครับผม บ่มีสีอื่นเจือปนเนาะครับเนาะคอขาวดำ คลิปใบหูดำ จิมิเบิ่งกันนะเป็นไหน จิมิดำครับผม แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดบ่บกพร่องหม่องได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือสมไว้ให้ได้เด้อครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ สมสติงเลี้ไว้จังเมืองใบเมืองหลอดน้ำกันครับผม นั่นแหละครับ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะมันว่าสมไอ้เสือ ความสูงก็ตามที่ฮั้วเฉ่าเย่ารายงานนะครับเด้อ อยู่ที่ในเกณฑ์นี่ครับมาหากันแล้วครับผม แม่ลูกลูกแม่นี่แหละครับ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหาหัวแม่ลูกลูกแม่สมไว้พร้อมมีบ่ มาพ่อพอดีจัดให้ FC ทันทีเนาะครับเนาะถามหา กับพ่อทันทีแหละครับนี่แหละครับแม่ลูกคมนี่แหละครับผม ว่าแม่ลูกลูกแม่สมไว้พร้อมเนาะครับเนาะลูกแรกครับ อ๋อสาวนี่ไปยุ่งเขายังบันตัวนี้ว่าแม่นนะครับเด้อ นี่ครับสองตัวนี้นะครับเนาะแม่ลูกกัน จังเมืองใบเมืองหลอดเพิ่นครับผมสมสติงเล่ไว้นะครับเนาะ นี่นะครับ สติงเลยเพิ่งผสมเมื่อคืนนี้นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ สมไว้พร้อมครับนี่ ถ้าโชคดีติดกับซื้อ2ได้3แล้วครับนี่ เพิ่งสมไปเนาะครับเนาะเปิดไว้บ่หลายนะครับนะ เปิดไว้ราคาเปิดไว้กับ 76,000 ครับนี่ สองตัวนี้เนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกลูกแม่สมไว้ให้อีกต่างหากเนาะครับเนาะ ในราคา 76,000 ครับผม ที่ดีกว่านั้นก็คือฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ในด้านรับประกันก็ช่วงนี้ก็รับประกันขาทกขาถอน หางมกหางดอกนะครับเนาะรับประกันให้ครับผม ในด้านที่ว่า มดลูกออกบ่ล่ะบ่มีหอยหยิบนะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่าเบิ้งเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ในด้านที่ว่า สงสัยว่ามดลูกออกบ่บ่มีเนาะครับเนาะ ถ้ามดลูกออกก็มีหอยเย็บเพชรที่เพศเพิ่นนะครับทุกโตนะครับเนาะ ปลอดภัยไร้กังวลฮั้วเฉาเย่าเบิ้งให้เรียบร้อยครับตรงนี้ ไว้ใจได้สำหรับฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ในด้านราคาก็ พร้อมส่งนะครับเด้อที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะ ราคานี่ก็พร้อมส่งแล้วครับ เข้ามาใกล้ๆจักหน่อยครับผมเบิ่งคักๆจักหน่อย นั่นนะครับ อ๋อ เบิ่งโดนๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ จักสิฟ้าวไปหยังหมู่เจ้าถ่ายโดนๆแน่พุ่นสิว่า เอา ฮ้อนก็สิอดทนเอาเนาะครับเนาะ นั่นนะครับให้ FC ฮั้วเฉาเย่าเบิ่งคักๆ นั่นนะครับลึงคอลึงท้องแม่เพิ่นทั้งลูกเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ แจกจ่ายลูกดีส่ำใดก็เบิ่งเอาเลยครับกีบเล็บกีบเท้าครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ บ่บกพร่องเนาะครับเนาะ ถ้าบกพร่องหม่องใดฮั้วเฉาเย่าก็สิรายงานให้ FC ของฮั้วเฉาเย่าฮู้นะครับผม งัวสาวๆเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลกันนี่นะครับผม ได้การเนาะครับเนาะเบิดเท่านั้นครับทั้งในการ คลิปนี้คือเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ สติงเล่แหละครับที่เพิ่น ทับไว้ หรือมาใหม่จับมาเนาะครับเนาะสั้นนิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆเอ้า นอนหวานแม่เพิ่นครับขี้ข้าน สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผมขึ้นมักอยากได้ด่วนครับผม มักแบบสาวมักแบบแม่ลูกสมไว้พร้อมได้การครับนี่ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ